จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมความประทับใจ และทำเอาแฟนๆ ก็มีน้ำตาไปตามๆกันเลยสำหรับความน่ารักอบอุ่นของงาน Fanmeeting ของน้องชาเย็น ที่ได้ถูกจัดขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคมค่ะ
งานนี้ยังมีมิตรภาพสุดน่ารักสองสาวเกาหลีน้องฮาจองและน้องจินนี่ที่มาร่วมงานแฟนมีตในครั้งนี้ สร้างช่วงเวลาประทับใจทำให้แฟนๆ ได้ยิ้มไปตามๆกันค่ะ ไม่เพียงแต่ความสนุกสนานจากกิจกรรมในงานเท่านั้น แต่ความอบอุ่นของสายสัมพันธ์ระหว่างติ๊กต็อกเกอร์และแฟนคลับ รวมไปถึงมิตรภาพดีๆ ก็กลายเป็นไฮไลท์สำคัญของงานแฟนมีตครั้งนี้ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่ดีทั้งผู้จัดและแฟนๆ ค่ะ
เราอีกสักครั้งหนึ่งครับ สุดยอดมากๆนะครับ อันนี้ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับเดี๋ยวให้ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายนะครับทับแล้วครับ อยู่ เค้กมันเค้กขึ้นมาด้วยนะครับ คือวิดีโอที่เราได้ดูนะครับซาบซึ้งมากๆและท้ายสุดนี้นะครับ เราจะมาสอบถามถึงความรู้สึกของเขานะครับว่า รู้สึกยังไงบ้างนะครับกับ การได้มาจัดงานแฟนมีตในครั้งนี้นะครับน้องเกรซนะครับ เดี๋ยวไม่อยู่นึงนะขออนุญาตเกรซอยู่นี่นะครับไม่มี stand-in ของแท้ ขี้เขินขี้อายนิดนึงนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับว่า ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อก่อนนะคนติดตามเขาไม่กี่คนจริงๆนะครับไม่กี่คนเลยคือมีน้องเกรซพี่ไม้รวมถึงแฟนคลับไม่กี่คนเท่านั้นหลักหน่วยด้วยซ้ำไป หลักหน่วยและหลักสิบพี่ซอฟพลิกด้วยหลักหน่วยหลักสิบ10 คน20 คน30 คนเท่านั้นเองนะฮะอันนี้เรื่องจริงเลยแล้วก็พวกเกรซพี่ไม้พี่ซอฟพลิกรวมถึงแฟนคลับไม่กี่คนรวมถึงหนึ่งในนั้นก็คือต้อมด้วยก็ช่วยกันแบบไปดูไปให้กำลังใจน้องณเวลาวันนั้นนะครับกับคนดูแค่30 40 50 คนตอนนั้นนะครับก็มันแน่นอนครับต้องตื้นตันใจเป็นธรรมดาเพราะว่ากว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ต้องใช้ความพยายามมากๆแล้วก็ใช้จังหวะเวลาที่เหมาะสมนะครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ต้องขอบคุณเลยชาลีนะครับขอบคุณชาลีจริงๆที่ไป เรียกได้ว่าให้โอกาสน้องนะครับภาษาชาวบ้านทั่วไปเรียกว่าการให้แสงให้สปอตไลท์นั่นแหละนะครับก็คือทำให้น้องได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นนอกเหนือจากนั้นถ้าชาลีให้แสงไปแล้ว ถ้าน้องไม่ได้มีความสามารถไม่ได้สร้างความน่ารักให้กับบรรดาแฟนคลับแน่นอนครับต่อให้แสงไปแล้วคงไม่มีใครที่จะติดตามแล้วก็ ชอบเขาได้ถึงขนาดต้องมีงานแฟนมีตในครั้งนี้นะครับโอเคผลที่ผมมาเหตุผลที่ฉันมาได้ถึงจุดนี้นะครับก็เป็นเพราะพี่ชาลีที่ทำให้หนูได้รับความรักหนูจะไม่ลืมความรักที่พวกคุณมอบให้ นะต่อไปก็จะตั้งใจทำรายการอย่างเต็มที่ขอขอบคุณพี่ชาลีนะครับเป็นอย่างมากๆนะเป็นอย่างมากเลยและขอบคุณทุกคนนะครับที่อาจจะมาจากที่ไกลๆด้วยซ้ำไปจากใกล้ไกลนะฮะแล้วทุกคนก็เหน็ดเหนื่อยมากๆขอบคุณจริงๆเลยขอบคุณจากใจจากตาแป๋วนะครับขอเสียงปรบมือให้ตาแป๋วด้วย
ขอบคุณค่ะ
นะฮะ น้องเบลน้องเบสมาขอเสียงปรบมือกับเบสกับเบลหน่อยครับ นี่นะครับเรียกได้ว่าเป็นทีมงานที่คุณภาพของชาลีเลยชาลีใครพวกเราคงทราบอยู่แล้วนะครับชาลีไม่สะดวกไม่ว่างนะครับทำเพลงใช่ไหมฮะก็เลยส่งทีมงานอย่างน้องเบสกับน้องเบลมาร่วมงานด้วยนะครับต้องบอกว่าน่ารักมากๆสำหรับพี่ชาลีนะฮะสุดจริงๆนะครับผม เดี๋ยว น้องก็พูดไปแล้วนะครับผม เขารู้สึกว่านะครับ มีอะไรที่อยากจะบอกกับแฟนคลับอีกรอบหนึ่งไหมเขาบอกว่าตอนที่หนูได้มาประเทศไทยครั้งแรกก็รู้สึกกังวลมากๆเลยทีเดียวแต่ทุกๆคนก็ เป็นกันเองนะครับอบอุ่นกับหนูมากๆขอบคุณจริงๆที่ได้มาประเทศไทยและได้พูดคุยกับทุกๆคนนะฮะที่ไปรอต้อนรับเขาที่สนามบินทุกคนได้สร้างความทรงจำอันล้ำค่าขึ้นมามากมายเลยทีเดียวตอนกลับบ้านก็ขับรถกลับอย่างระมัดระวังปลอดภัยทุกๆคนด้วยก็แล้วกันนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อย แน่
나중에 FC와 하정 FC에게도 감사합니다.
นะฮะพูดได้ซึ้งกินใจมาก ขอบคุณ พี่ฮาจอง ปรบมือ ขอบคุณพี่จีนี่ นะครับเป็นไปได้เชิญทั้งคู่มาได้ไหมฮะฮาจองกับจีนี่เชิญมาได้ไหมครับและนะครับขอบคุณนะฮะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อจีนี่ FC แล้วก็ฮาจอง FC ทุกคนด้วยนะครับก็เสียงปรบมือด้วยฮาจองนี่นะครับขออนุญาตจีนี่มาด้วยนะครับอ่ะ นะครับ จีนี่ครับจีนี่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 โอเค โอเคโอเคโอเคนะครับ คือต้องบอกงี้นะครับว่าสามสาวเนี่ยคือสามคนที่ชาลีเป็นคนเปิดโอกาสนะครับทำให้พวกเราได้ไปรู้จักน้องๆนะครับผมต้องยอมรับแม้กระทั่งตัวผมเองถ้าชาลีไม่พาไปรู้จักนะครับคนเหล่านี้พวกเราไม่รู้จักแม้กระทั่งตัวใคร กล้าปฏิเสธบ้างนะครับเอาจริงๆอาจจะมีคนที่ติดตามอยู่แล้วแต่ส่วนใหญ่เอาจริงๆเราปฏิเสธไม่ได้ว่าเพราะชาลีพาไปรู้จักน้องๆพวกเราถึงได้รู้จักพวกเขาแล้วก็ได้เห็นความน่ารักของเขาแบบนี้นะครับครับชาเย็นรอฟังนะ Are you ready? Are you ready? หนึ่งสองสาม อีกรอบหนึ่ง โอ้โหสุดยอดมากๆเลยขอเสียงปรบมือดังให้กับชาเย็น นะครับขยับมาก็ได้ ครับ มารวมตัวกันได้ไหมนะครับขยับมาตรงนี้ ให้ออกมาเลยครับทุกคนขอความร่วมมือนิดนึงนะครับสามตัวไม่น้องนั่งก็ได้นะครับถ้าน้องสูงจะได้ไม่บังคนข้างหลัง นะครับ โอเค สามคนแบบให้นั่งแล้วก็ข้างหลังได้อยู่ทุกคนครับรบกวนหน่อยได้ไหมครับขอความร่วมมือนะครับทุกคนจ๋านะครับรบกวนทุกคนครับนะฮะใครน้องเบลโอเค นะครับ โอเค พี่จ๊อบอยู่ไหน อ๋อโอเค ที่วันนี้นะครับมารวมตัวกันและทำให้งานนี้ นะครับ มีความสุขสนุกสนานแล้วก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นต้องบอกว่า น่ารักมากๆน่ารักจริงๆนะฮะและไม่รู้ว่าบรรยากาศงานแฟนมีตแบบนี้จะเกิดขึ้นอีกเมื่อไหร่นะครับงานดีๆแบบนี้ นะครับจะมีอีกเมื่อไหร่ นะครับเพราะว่าน้องเขาก็จะเดินทางกลับเกาหลีไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้กลับมาอีกรอบแล้วก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีโมเมนต์ดีๆแบบนี้ที่คอยสร้างความสุขให้กับทั้งตัวเขาเองและก็ตัวบรรดาแฟนคลับเอง ซึ่งงานแบบนี้นะครับ มันไม่ได้หาง่ายจริงๆนะครับมันต้องเกิดจากความจังหวะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของทั้ง host เองนะครับของทั้งบรรดาแอดมินเอง MVP เองนี่ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบพระคุณ ชาเย็นนะครับขอบคุณชาเย็นนะที่เป็นเจ้าของงานแม่งานเลยขอบคุณพี่ไม้สุบินขอบคุณน้องเกรซขอบคุณทีมงานแอดมินขอบคุณบรรดาแฟนคลับของชาเย็น family ชาเย็นทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมงานในครั้งนี้และขอขอบคุณทั้งแขกรับเชิญอย่างฮาจองและก็จินนี่มาร่วมสร้างความสนุกในช่วงท้ายๆได้แบบอบอุ่นแบบน่ารักมากๆและที่สำคัญนะครับในระหว่างนั้นนะฮะฮาจองยังฉลองครบรอบนะครับ 100,000 follower แล้วก็เป็นน่าประทับใจในวันเดียวกันน่ารักมากๆนะครับร่วมกับชาเย็นนะฮะ เอ็กเอ็กนะฮะดูแลน้องสาวสุดสวยของเราด้วยนะครับ นะฮะดูแลแม่งานของเราด้วยนะครับใครอยากถ่ายรูปถ่ายเยอะเลยนะครับนะฮะ นี่ชาเย็นครับนะยืนอยู่นี่เอ๊ะถ่ายรูปน้องพี่ถ่ายรูปมาเยอะเลยนะฮะ นะครับชาเย็นขอบคุณมากๆนะคะอ่ะ Can you say everyone นะ in my room อ่ะโอเค ชาเย็นพูดดังๆเลยแต่ว่าไมค์อยู่ไหนนะไมค์อยู่ไหนนะสวัสดีครับพี่เมย์โอเคพี่เมย์กลับก่อนนะครับอ่ะชาเย็นทำไมนะครับ How do you feel อ่ะ How do you feel นะครับ Can you say โอเคโอเคน่ารักมาก น่ารักมากนะครับเก่งมากลูกเก่งมากลูกเก่งมาก
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ